ุทธประวัติตอนที่หนึ่งโลกไม่อาจขาดดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างและให้ความอบอุ่นได้ฉันใดชีวิตมนุษย์ก็ไม่อาจขาดผู้นำซึ่งเป็นผู้รู้ที่แท้จริงที่จะเป็นประทีปส่องสว่างนำทางชีวิตให้ดำเนินไปได้อย่างถูกต้องฉันนั้นเพราะหากขาดผู้รู้ที่แท้จริงที่จะมาแนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้ว สัพพชีวิตก็จะมืดบอดประดุดคนเดินทางในที่มืดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้รู้ที่แท้จริงที่ไม่มีใครยิ่งกว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหลุดพ้นแล้วจากกิเลสอาสวะทั้งปวงและยังทรงมีพระมหากรุณาอันเปี่ยมล้นที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ล่วงพ้นจากวัตะสงสารอันเปรียบเสมือนคุกใบใหญ่ที่กักขังสรพพสัต์เอาไว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตทรงเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาเฉกเช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายแต่ได้เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบุญบารมีมานับพบนับชาติไม่ท้วนและได้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามผนจากวัตตะสงสารออกจากคุกนี้ไปให้ได้บุคคลผู้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องภาคเพียรสร้างบารมีธรรมทั้งสิประการให้เต็มเปี่ยมคือ 1. ทานบารมี 2. ศีลบารมี 3. เนคขมมะบารมี 4. ปัญญาบารมี 5. วิริยาบารมี 6. ขันติบารมี 7. สัจจะบารมี 8. อธิษฐานบารมี 9. เมตตาบารมีและ10อุเบกขาบารมีในขณะที่กำลังสร้างบารมีอยู่นั้นบุคคลเช่นนี้ท่านเรียกว่าพระโพธิสัตว์คือสัตว์ผู้มุ่งการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากทุกภัยในสังสารวัตรพระโพธิสัตว์นั้นเป็นบุคคลผู้มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ความปรารถนาพระโพธิญาณของท่านหนักแน่นมั่นคงอุปมาดั่งมีฐานเพลิงร้อนระอุเต็มหมื่นจักรวาลแต่ท่านก็ยังคงมีจิตใจอาจหารเดินลุยด้วยเท้าเปล่าไปจนถึงสุดขอบหมื่นจักรวาลให้จงได้ การที่จะรู้ว่าบุคคลใดเป็นพระโพธิสัตว์นั้นต้องดูที่อัธยาศัย6ประการคือ 1. เนคขมัติชาสายมีความพอใจที่จะออกบวชตลอดทุกชาติรักในเพศบรรพชิตเป็นอย่างยิ่ง 2. วิเวกัชชาสายมีความพอใจอยู่ในที่เงียบสงัด 3. อโลพัตชาสายมีความพอใจในการบริจาคทาน 4. อโทสัตชาสาย มีความพอใจในความไม่โกรธ5าอมโมหัตชาสายมีความพอใจในการทำลายโมหะ 6. นิจรณัตชาสายมีความพอใจที่จะยกตนออกจากภพไม่ยินดีในการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดพระโพธิสัตว์ผู้ปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้ายังแบ่งออกเป็นสองประเภทคืออนิจตโพธิสัตว์ คือพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเลยและยังไม่แน่ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนิยตโพธิสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์กรย่อ,ยอมเที่ยงแท้ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตซึ่งจะต้องประกอบด้วยธรรมะสโมโทธาน8ประการคือ 1. ได้เกิดเป็นมนุษย์ 2. เกิดเป็นเพศชาย 3. ม,มีอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินั้นถ้าต้องการ 4. ได้พบพระพุทธเจ้าและได้บำเพ็ญกุศลใหญ่ตั้งความปรารถนาเฉพาะพระพักของพระพุทธองค์ 5. เป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาหรือนอกพระพุทธศาสนาอย่างใดอย่างหนึ่ง 6. มีคุณวิเศษคือทรงอภิญญามีสมาบัตเชี่ยวชาญ 7. ได้เคยบำเพ็ญมหาทานบารมีโดยการสละชีวิตเพื่อแลกกับพระโพธิญาณมาก่อน 8. มีความรักความพอใจในพุทธภูมิเป็นกำลังพระโพธิสัตว์นับตั้งแต่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วยังต้องเพิ่มพูนบุญบารมีให้มากยิ่งขึ้น โดยมีน้ำใจอันประกอบด้วยพระพุทธภูมิธรรมอันเป็นธรรมมที่สําคัญต่อการบ่มบารมีให้แก่กล้าอีกสี่ประการคือ 1. อุตสาหะคือทรงประกอบไปด้วยความเพียรที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง 2. อุหม,มะคคะคือทรงประกอบด้วยปัญญาที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง 3. อาวัฏฐานะคือทรงประกอบด้วยการอธิษฐาน ที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคง 4. หิตะจริยาคือทรงประกอบด้วยเมตตาที่ติดแน่นอยู่ในใจอย่างมั่นคงนิยตะโพธิสัตว์นี้ยังต้องบำเพ็ญบาร,รมีอย่างเต็มที่เพื่อจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันคือ 1. ปัญญาที่กะพุทธเจ้าคือยิ่งด้วยปัญญาจะต้องบำเพ็ญบารมีถึง20อสงไขยกับแสนมหากับ 2. ศรัทธาที่กะพุทธเจ้าคือยิ่งด้วยศรัทธาจะต้องบำเพ็ญบารมีถึง40อสงไขยกับแสนมหากัป 3. วิริยาที่กะพุทธเจ้าคือยิ่งด้วยความเพียรจะต้องบำเพ็ญบารมีถึง80อสงไขยกับแสนมหากัป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามประเภทนี้มีความต่างกันที่ระยะเวลาของการบำเพ็ญบารมีซึ่งใช้มาตราวัดที่เรียกว่าอสงไขเป็นส่วนเต็มและมหากัปเป็นเศษเรื่องราวการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่จบเพียงเท่านี้ในตอนต่อไปจะได้อธิบายขยายความถึงเรื่องระยะเวลาที่เรียกว่าอสงไขและมหากัป พร้อมกับประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เป็นลำดับต่อไปพุทธประวัติตอนที่สอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากมายนะับพระองค์ไม่ถ้วนเราสามารถแบ่งได้สามประเภทซึ่งจะแบ่งตามระยะเวลาการบำเพ็ญบารมีที่ใช้หน่วยมาตราวัดที่เรียกว่าอสงไขยและมหากัปอสงไขยคือจำนวนมหากรัปที่นับไม่ถ้วนซึ่งมีอุปมาเปรียบเทียบไว้ว่ามีฝนตกใหญ่ทั่วทั้งจักรวาลทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลาสมปีไม่ได้ขาดสายเลย น้ำฝนท่วมเต็มขอบจักรวาลมีระดับความสูง84,000โยช์ถ้านับเม็ดฝนที่ตกลงมาตลอดทั้ง3ปีที่ท่วมเต็มขอบจักรวาลก็คือจำนวนเม็ดฝนที่นับได้เป็นหนึ่งอสงไขยส่วนมหากรบนั้นเป็นหน่วยนับเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปมีระยะเวลาที่ยาวนานมากซึ่งมีอุปมาเปรียบเทียบไว้ว่า มีภูเขาศิลาแท่งทึบกว้างยาวสูงยางและหนึ่งยดเมื่อครบร้อยปีจะมีเทวดาเอาผ้าทิพย์ที่บางเบามาลูบภูเขานี้หนึ่งครั้งเมื่อใดภูเขาสึกกร่อนเรียบเสมอพื้นดินจึงเรียกว่ามหากับและในหนึ่งมหากับนั้นยังแบ่งย่อยเป็น256อันตรกับในหนึ่งอันตรกับนั้นกำหนดนับเริ่มจากอายุมนุษย์หนึ่งอสงไขปี ที่มีอายุค่อยๆลดลงจนเหลือ10ปีแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกจนถึงอสงไขยปีระยะเวลาเท่านี้เรียกว่าหนึ่งอันตรกับเราสามารถแบ่งระยะเวลาของมหากรับได้เป็นสีช่วงเวลาคือช่วงที่หนึ่งเป็นช่วงที่ถูกไฟไหม้มีชื่อเรียกว่าสังวัตตะอสงไขยกับช่วงที่โลกถูกทำลายหรือกับกำลังพินาศ ใช้เวลาถึง64อันตรกับช่วงที่สองเป็นช่วงที่ไฟมอดมีชื่อเรียกว่าสังวัตตาธายีอสงไขยกับเป็นช่วงที่โลกถูกทำลายเรียบร้อยแล้วจนเหลือแต่อวกาศว่างเปล่าใช้เวลาถึง64อันตรกับช่วงที่สเป็นช่วงที่แผ่นดินเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่มีชื่อเรียกว่าวิวัตตอสงไขยกับ เป็นช่วงที่โลกกำลังเริ่มพัฒนาเข้าสู่ภาวะปกติหรือกับที่เจริญขึ้นใช้เวลาถึง64อันตรกับช่วงที่4เป็นช่วงที่โลกเจริญขึ้นมีสิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้นมีชื่อเรียกว่าวิวัตตะทายีอสงไขยกับวิวัตตะทายีอสงไขกับเป็นช่วงที่โลกพัฒนาขึ้นเรียบร้อยเป็นปกติตามเดิมหรือกับที่เจริญขึ้นพร้อมแล้วทุกอย่าง ตั้งอยู่ตามปกติใช้เวลาถึง64อันตรกับมหากับจำแนกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือ 1. สุญญกับ 2. อ,อสุญญกับสุญญกับหมายถึงมหากับที่ว่างเปล่าจากมรรคผลนิพพานคือไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแม้เพียงพระองค์เดียวแม้พระประจัจเก,กพุทธเจ้าพระเจ้าจักรพัิก็ไม่มาบังเกิดขึ้น อสุญญกับเป็นมหากับที่ไม่ว่างเปล่าจากคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่คือมรรคผลนิพพานเพราะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกในอสุญญกับยังมีชื่อเรียกตามจำนวนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จอุบัติขึ้น5ประการคือ 1. สารกับเป็นมหากับที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นหนึ่งพระองค์ 2. มันทกับ เป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสองพระองค์ 3. วรกับเป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสามพระองค์ 4. สาระมันดกับเป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นสี่พระองค์ 5. พัทธรกับเป็นมหากัปที่พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นห้าพระองค์ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุด ปัจจุบันเราอยู่ในพัทธกับซึ่งถือว่าเป็นมหากับที่เจริญที่สุดเพราะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นถึง5พระองค์ได้แก่ 1. พระกาก,กุสันทะ 2. พระโกนาคมนะ 3. พระกัสปะ 4. พระสมณโคดม 5. พระศรีอริยาเมตรยัยเรากำลังอยู่ในยุคข,ของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระองค์ที่4ในพัทรกับนี้และในยุคหน้าจะเป็นสมัยของพระศรีอริยเมตรตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ในชาติแรกที่ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดเป็นมานพหนุ่มเป็นลูกจ้างพ่อค้าเรือสำเภาได้เดินทางไปในทะเลพร้อมกับมารดาเมื่อเรือเดินทางถึงกลางมาหาสมุทร ได้เกิดพายุใหญ่พัดเรือให้จมลงท่านต้องแบกมารดาอยู่บนหลังแวกว่ายน้ำเพื่อข้ามทะเลไปให้ถึงฝั่งได้รับความทุกข์ยากอย่างใหญ่หลวงจึงตั้งความปรารถนาว่าเราจะต้องหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ให้ได้และจะนำสรรพสัต์วให้หลุดพ้นตามไปด้วยนับจากชาตินั้นเป็นต้นมาพระองค์ก็ได้ส่งบำเพ็ญบารมีเรื่อยมา เป็นเวลานานถึง7อสงไขยแต่ก็เพียงตั้งความปรารถนาไว้ในใจเท่านั้นจนมาถึงชาติที่เกิดเป็นพรหมดาบทได้เปล่งวาจาประกาศให้ทวยเทพได้ทราบถึงความปรารถนาพระโพธิญาณและได้สละชีวิตกระโดนให้เสือแม่ลูกอ่อนกินนับจากชาตินั้นพระองค์ก็สร้างบาร,รมีเรื่อยมาอีกยาวนานถึง9อสงไขยรวมได้16อสงไขย พระบ,บรมโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นสุเมธดดาบทได้รับพุทธพยากรจากพระทีบังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่สุเมธดดาบทได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาคือนอนทอดกายลงบนเปลือกตมเป็นสะพานให้พระพุทธองค์และเหล่าพระอริยสง์เสด็จข้ามไปพระทีบังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นสุเมธดดาบททำสิ่งที่บุคคลทำได้ยากเช่นนั้น จึงทรงตรวจดูก็รู้เหตุที่ดาบทนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตจึงทรงพยากร่าำกลางพุทธบริษัทสีว่าดาบทท่านนี้จกสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะในอนาคตการอีกสีอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากับตต่อจากนั้นพระบรมโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวดตลอดระยะเวลาสี่อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากับได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก23พระองค์และได้รับพุทธภยากรจากทุกพระองค์คือถัดจากพระทีบังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาผ่านไปหนึ่งอสงไขยมหากับทรงเกิดเป็นพระจักรพรรดิพระนามว่าวิชิตาวีทรงถวายมหาทานแด่พระโกนธัญญาสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอริยาสาวกแสนโกรธ ตลอดสามเดือนต่อมาอีกหนึ่งอสงไขยมหากับถึงมหากับหนึ่งเรียกว่าสาระมันดกบพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่พระองค์ก็ทรงได้รับพุทธปยากรจากทุกพระองค์พระองค์แรกทรงพระนามว่าพระมังคลาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมโพธิสัตว์ของเราทรงเกิดเป็นพรามชื่อสุรุจิ พร, 2, พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สองทรงพระ,ระาานระระมามว่าพระสุมนะพระบรมโพธิสัตว์ทรงเกิดเป็นพญานาคชื่ออาตุละพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สามทรงพระนามว่าเรวตะพระบรมโพธิสัตว์ทรงเกิดเป็นพรามชื่อว่าอติเทวมานพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สทรงพระนามว่า โซพิตะพระบรมโพธิสัตว์ทงเกิดเป็นพรามชื่ออาชิตะจากนั้นมาเวลาผ่านไปหนึ่งอสงไขยมหากับไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นจึงไม่ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยจนถึงมหากับหนึ่งชื่อว่าวารกับมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นสามพระองค์ได้ส่งพบและได้รับพุทธพยากรจากทั้งสามพระองค์นั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกในกับนี้ทรงพระนามว่าอโนมะทัตสีพระบรมโพธ,ธิสัตว์ทรงเกิดเป็นพยายักษ์มีบริวารมากได้เนรมิตมนดบแก้วเจประการแล้วได้ถวายมหาทานแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระอริยสงฆ์ตลอดเจวันและได้รับพุทธพยากรภายในมนดบแก้วนั้น ประวัติการบำเพ็ญบาร,รมีของพระพุทธองค์ก็ยังมิได้หยุดเพียงเท่านี้แต่พระองค์ทรงกลับเร่งสร้างบาร,รมีให้แก่รอบยิ่งขึ้นไปทุกอนุวินาทีโดยมีความคิดประหนึ่งว่าเราจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ในวันพรุ่งนี้ส่วนพวกเราพุทธบริษัท4เมื่อได้ดูและได้ฟังเรื่องราวการสาร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ควรทำจิตให้เลื่อมใสและมีกำลังใจสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยติดตามรับชมพุทธประวัติตอนต่อไปได้ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา